ลุงปุดป้าเป็ง ปึ๊บ อยู่บ้านแม่กำปองนะครับ บรรยากาศสบายๆยาม บ่ายๆของวันเสาร์ มีเสียงลำธารน้ำตกจากวัดแม่กำปองนะครับได้จากน้ำตกแม่กำปอง นี่ นะครับ บรรยากาศ ก็จะมีถ่ายรูปกลางถนนเนาะ แล้วแต่คนชอบ น้องหมาฮะ นะ ว่าไง
ร้อนนิดหน่อยมา
นี่ครับโค้งนี้ฮะ โค้งมหาชน